บุญข้าวประดับดินหรืองานบุญเดือนเก้า เป็นประเพณีพื้นบ้านของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีมาอย่างยาวนาน เชื่อกันว่า วันแรม 14 ค่ำเดือนเก้าของทุกๆปี ประตูนรกจะเปิดออก บรรดาผีกับสัตว์นรกก็จะกลับมายังโลกในวันนี้ ชาวบ้านจึงมีการนำเอาอาหารคาวหวานทั้งหลายผลไม้หมากพลูยาสูบไปห่อด้วยใบตอง แล้วนำไปวางไว้รอบๆต้นไม้ใหญ่หรือบริเวณรอบเจดีย์ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ รวมถึงเปรตและผีนรกทั้งหลาย นานเท่าไหร่แล้วที่โอ๊ตไม่ได้กลับไปร่วมงานนี้ เขาจำได้ว่าสมัยยังเป็นเด็ก เขามักจะช่วยแม่ในคืนก่อนงานทำบุญเสมอ แต่หลังจากที่เขาย้ายมาอยู่กรุงเทพ เขาก็แทบไม่ได้กลับไปที่บ้านเกิดอีกเลย แต่ปีนี้ มีอะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกอยากกลับไป อะไรบางอย่าง ที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน